สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงมาในเอ่อธีมเสื้อสีชมพูนะคะ ก็หลายๆคนก็คงจะสังเกตได้แล้วแหละนะอ่าตอนนี้น้องแป้งก็กำลังนั่งรถเพื่อที่จะไปงานแต่งของพี่ใหม่เนาะอ่าตอนนี้ก็กำลังนั่งรถไปเพื่อที่จะไปที่บ้านเจ้าสาวเนาะอ่าตอนนี้ก็ โซเฟอร์ของเรา จะไปส่งนางแปงจ้า วันนี้ก็แต่งหน้าแต่งตา นิดหนึ่งนะคะ <laughs> น้องแป้งก็เพิ่งจะได้ออกไปงานเนาะไม่ได้ไปนอนที่บ้านเพื่อนเจ้าสาวอย่างที่ น้องหอมหนุ่มเลยนะคะ ก็รอบนี้มา เขาจะรับแขกในช่วงตอนบ่ายนะคะ แต่ว่าน้องแป้งก็ไปก่อนหน้านั้นประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง เพื่อที่จะไปช่วยงานพี่ใหม่เนาะแล้วก็คิดว่าเออ หลายคนก็น่าจะอยู่ในงานบ้างแล้วนะคะ ไม่ว่าน้องแป้งเออไม่ไม่ไม่รู้ว่าน้องแป้งเนี่ยไปสายกว่าคนอื่นหรือเปล่านะคะ ก็ตอนนี้กำลังไปนะคะ แล้วก็จะเก็บเกี่ยวบรรยากาศในงานของพี่ใหม่มาให้ทุกคนได้รับชมกันเนาะเออรู้สึกว่า งานนี้เนี่ยก็จะมาในทั้งธีมสีชมพูเนาะซึ่งชุดอันนี้นะคะก็เป็นเป็นฝั่งเจ้าสาวนะคะ ก็ได้ซื้อให้ น้องแป้งด้วยนะคะ รอบนี้น้องแป้งก็ เลยต้องใส่สีชมพูมาเหมือนน่าจะเหมือนเหมือนกันหลายๆคนน่าจะเหมือนเยอะเลยนะคะอ่านี่ก็เป็นชุดที่เจ้าสาวซื้อให้นะคะน้องแป้งก็เลยต้องไปตัดมาแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้อยู่ในรถเลยไม่เห็นเต็มตัวนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปร่วมวงเพื่อนๆ แล้วก็ร่วม แสดงความยินดีให้กับพี่ใหม่คู่บ่าวสาวนี้นะคะ เจ้าบ่าวนี่เป็นคนที่ไหนนะ เหมือนจะว่าอยู่ต่างถิ่นไกลนิดนึงเนาะก็เราไปดูกันเลยนะคะ ก็ในช่องน้องแป้งเชียงตุงนะคะ ทุกคน ในงานแล้วค่ะ สวัสดีค่ะสองสาว
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทีมสีชมพูเลยเนาะหวานแหววมากนะคะ
สีชมพูหวานแหววมาก
ก็เออบัวหอมตื่นหรือยังคะ
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วความหนุ่มตื่นยัง
พี่ไว้ตื่นแล้ว
เอาพี่เหมยอะ
ยังไม่ตื่น
อ้าวยังยังไม่มาเหรอ
ไม่ใช่
มามา
มาแล้ว
อ๋อเราไปปลุกไหม
กำลังแต่งตัว
เราไปปลุกไหม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เหมย์ก็มา
อ๋อเดี๋ยวก็มาใช่ไหมตอนนี้เจ้าสาวอยู่ไหนอะ
แต่งหน้า
แต่งหน้าใช่ไหมคะ
นี่เจ้าสาวสามคน
ตอนนี้เราก็ได้บัวแบบนี้ด้วยนะคะโชว์หน่อยโชว์หน่อยบัวเมื่อกี้อะไรนะบัวหองให้พรเราก็ให้พรคืนนะคะ แต่งเร็วๆนะคะ ค่ะ ก็สวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ แม่ไปส่งค่ะ
ไม่ซุ้มข้าวอ่ะ
เอ้ยแม่ไม่ได้ยิน
ไม่ซุ้มข้าว
แม่ ค่ะจกดีจกดีนะแม่น่ารักน่ารัก
จดี คุณแม่เนาะคุณแม่
อ๋ออีแม่ไม่ได้ทางเตอนะคะ
คุณแม่เจ้าสาวเจ้า
เราจะได้ทางมาเตอนะคะรอรอรอ
หลังมาเตอ
ค่ะ เพื่อนเจ้าสาวอีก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 ท่านหนึ่งนะคะสีชมพูหวานมากซื้อสั่งว่าเป็นเรื่องเหรอเนี่ย
ปีแสงหอม
ปีแสงหอมตั้งแต่งงานน้องหอมหนุ่มแล้วเนี่ย เธอสวย
กันหมดเลย
เป็นญาติกันหมดเลยนะคะ
แยกกันหมดเลย
เธอสวยมากเลยนะเนี่ย ขนาดคุณแม่ลูกไม่เธอคนนี้ เออ
ไม่ชมคนนี้แต่มามองคนนี้เนาะ
ค่ะ เอาเหรอ
เราก็คิดว่าเราสวย
สวยค่ะสวยค่ะขนาดมีแฟนแล้วยังสวยมากนะคะเอาค่ะกำกันก็อะไรเจะบ่าวอะ
จะแบบไปแต่ง
จะมาแต่ง
เอออันนี้พิธีนี้คือแบบมัดขวานตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้เราสลอง
อันนี้รับรับรับแขก
อ๋ออันนี้คือแบบ เลี้ยงแขกเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นงานฉลองเนาะ
ค่ะ
อ๋อแสดงความยินดีด้วยนะคะเจ้าสาวยังไม่มาเลยเธอเธออะไร
ไม่ว่านางกินข้าวกัน
นี่ไม่ใส่เครื่อง
เมื่อวานนี้ไม่มาเลย
อืม เออเมื่อวานไม่ได้มา
เราโซอะเราโซอย่างนี้เราถ่ายรูปแล้วก็โซแบบเนี้ย
โอ้ย
อะไรอะโซอะไรอะ
โซอันเนี้ย
โซบัวบัวบัว
นี่เพิ่งทำสดๆตอนเช้าเองนะเนี่ย
ใช่
เอาเหรอทำเองเลยเหรอไม่ได้มาช่วยเลยอ่ะอืม
ใช่ช่วยกันทำนะเนี่ย มันอะไรอะ
ฮะ
อะไรอะเพราะว่าเพราะว่าพี่ใหม่ทำก่อนนะ
อ๋อพี่ใหม่คือเป็นคนขยันมากเจ้าบ่าวนี่คือโชคดีมากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ คือหลองไม้พวกนี้ก็คือพี่ใหม่เขาเป็นคนจัดแต่ว่าเราเป็นลูกมือเนาะช่วยเฉยๆเพราะว่าเราไม่ใช่เก่ง
อืม อ๋อ เออ แต่สีชมพูนี่แบบเข้ากับหน้าทุกคนมากเลยหวานมากโอรสโอรส
เหมาะกับผู้หญิงนะ
นะเอา ผู้ชายใส่สีสีชมพูก็ไม่ใช่แล้ว
โอ้ย
ตายแล้ว
ได้แล้วนะคะ ขอดูอาหารในงานนิดนึงอ้าว ทำไมแม่ครัวเขินเลยอ่ะ ค่ะอาหารก็อันนี้เป็นห้องเป็นเฮฟแกนอง อาผักกุมค่ะยำผักกุมน้ำจิ้ม เดี๋ยวอันนี้ก็ เอาไปกินก่อน
เอาไปสองอันเลย
จะเป็นเหมือนโต๊ะเป็นโต๊ะอย่างนี้นะ
เอาไปสองอันเลยเหรอ
สองอันเลยเหรอ
ก็สองอันเลย โอเค
ไม่ไม่เห็นว่าเออเราตัวเล็กมากต้องกินสองถ้วยสองจาน
ก็เลยกินเยอะ
<laughs> ยำผักกุ่มด้วยนะคะ เออน้ำจิ้มน้ำจิ้มนั่นหน่อยด้วยเนาะ
น้ำจิ้มไหม
เออมีหลายเมนูเลยเนาะ
พี่แป้งเอาน้ำจิ้มไปนะ
เอาน้ำจิ้มไปค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเอาจิ้มน้ำจิ้มไป
น้ำจิ้ม
ค่ะ คนสวยเอามาเสิร์ฟเลยโอ้ที่เจ้าบ่าวเป็นชุดสีเหลืองชุดไทยใหญ่นะคะเจ้าสาวกำลังไปแต่งหน้าอยู่เลยจ้า อันนี้ก็ ซุ้มอะไรก็จัดเองหมดเลยเนาะเฮ้ยเสียดายไม่ได้มาช่วยเลยอ่ะ อือหือหวานมากเลยนะคะเนี่ย สีฟ้า
ๆมาไม่ทัน
มาไม่ทัน
มาไม่ทันเมื่อกี้บอกว่าจะมาแต่มาไม่ทันใช่ไหม
ค่ะ เอาเหรอทำเมื่อตอนเช้านี่เหรอ
ทำเมื่อวานไม่เสร็จแล้วก็ฝนตกใส่แล้วก็ต้องเอาไปซักอีกค่ะเนี่ย
เอามาทำต่อ มาทำอีก โอ้เหรอ
ต้องเอาไปซักอีกเนี่ย
แล้วก็เอามาตัก
แล้วก็มาตากอีกมา
เอาครับดูหายไปไหนถึงไม่รู้หายไปไหนถึงไม่รู้
นอน
เอานอน
แล้วก็
นอนยังไม่ตื่น
มาเปิดตอนกลางคืนเนี่ยแบบว่าจัดเต็ม
เอาเหรอจัดเต็ม
เอาไม่ใช่ไม่ใช่จัดเต็มแล้วนะกิน พี่เผยยังนั้นอยู่
พี่เหมยยังนอนอยู่ใช่ไหมมา เราเออ เหมือนเหมือนเออน่าจะมีกันแน่เนาะไม่รู้แล้วเนาะ
เอา
มีข้าวแรมฟืนด้วยนะนี่น้ำจิ้มผักกลุ่มมา มามามา เรากินข้าวกันก่อนนะคะทุกคน นะอันนี้เป็นน้องสาวเจ้าสาวใช่ไหมน้องเท่ๆเลยใช่ไหม
เออผมเนี่ยเขามากินจ้าหน่อย
อ๋อมามากินด้วยกัน เจ้าสาวออกห้องได้หรือยังคะเนี่ย ไหนไหนโหเจ้าสาวหาย เจ้าสาวหาย เจ้าสาวเจ้าสาวออกห้องได้แล้วค่ะ ทีมเจ้าสาววันนี้สีชมพูหมดเลยนะคะ
เอาไปข้างนอกเจ้าสาวชอบสีชมพู
ไป เออเผาห้องก่อนเผาห้องก่อน <laughs> เผาห้องก่อนออกมาทีละคนค่ะ
ทีละคน
เอา เราสองคนตลอดเลยนะ มาแล้วเปิดประตูเปิดประตู เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาทีมสาวๆกันก่อนไป
ไปไปดูเพื่อนเจ้าสาวดีกว่าจะสวยขนาดไหน
เอาแล้วแล้ว
เด่นที่สุดก็คือเจ้าสาวนี่แหละ
แล้วเรานี่ เนาะเจ้าสาวนี่เนาะ
ลืมลืมรองเท้า
โอ้
เอาให้พี่หน่อย
เราก็จะตามจุดเจ้าสาวไปตลอดทุกที่ทุกทางเลยนะคะตอนนี้ <laughs> สวยมากเลย
วันนี้เพื่อนเจ้าสาวได้สวยกว่าแล้วนะ
อันนี้
เด่นกว่าแล้วนะ
เอาเหรอใครอะเจ้าสาวสู้ยังไงสู้เจ้าสาวก็ไม่ได้แล้วเนาะเราเนาะซินโดลีน่ามาแล้ว คำภูไม่เมื่อกี้หลังไปแอบส่องเจ้าสาวมาแล้วน้องคำภูไม่ไม่ได้ผ่านช่องน้องแบงนานแล้วนะ แล้วก็น้องทิพย์ด้วยสวัสดีค่ะสวยมากนะคะเดี๋ยวออร่ามาเต็มเลยน้องทิพย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวยความสวยเพิ่มมากนะคะคือไปอยู่ท่าขี้เหล็กเออนานอย่างเนี้ยไม่ไม่ได้เจอกันนานเลยอะ
นะ
เหมือนไม่ได้ยินไม่ได้ค่อยได้ยินกันเลย <laughs> แต่อยู่ท่าขี้เหล็กคือ
ใช่ไปอยู่ท่าขี้เหล็กไม่ได้ไม่ได้ถึงปีนะจริงๆไม่ได้ถึงปีคิดว่าเป็นสองปีสามปีแล้วใช่
อ๋อเหรอ แต่เมิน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 นานมากแล้วเนาะ อันนี้ก็น้องโอมพองโทรมาตั้งแต่เช้าเลยเพิ่งมามาสายกว่าคนอื่นด้วยนะ ไอ้น้องหอมหนุ่มเอออีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้ก็
น้องหอม
ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องไม่รู้แหละนะคะก็สวัสดีค่ะ
น้องหอมอายุยี่สิบสี่เป็นพี่เป็นน้องไม่รู้ อันนี้ต้องได้พี่แล้วล่ะ
<laughs> ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเขาบอกว่าเขายี่สิบสี่แล้วดูหน้าเขากับน้องแป้งก่อน <laughs> ไม่ไม่
แล้วพี่แป้งอายุเท่าไหร่อ่ะ
จะได้คือแบบ
จะได้สามสิบแล้วเหรอ
<laughs> เออจะสามสิบแล้ว
จริงเหรอ
<laughs> หยอกหยอกหยอกเป็นเป็น
ยี่สิบประมาณยี่สิบแปดยี่สิบเก้าประมาณนี้แหละหรือเปล่า
อ่ะให้ถ่ายไป อูโล
หรือเปล่า
เออไปไปข้างนอกแป๊บหนึ่งค่ะ
ทำไมอ่ะ
เกินเกินเกิน
เกินเหรอ
หยอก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 
ยี่สิบห้ายี่สิบหกประมาณนี้เหรอหรือยังไงคะ
ใครถูกก็กินข้าวฟืนกันดีกว่านะ
ไม่ใช่มีการ
ค่ะค่ะ อ่า
ยี่สิบสองเอง
อ๋อยี่สิบสองใช่ไหมคิดว่าสิบแปด
เอออยู่ข้างหน้าที่สิบห้าเอง
อ๋อเหรอเออกินมะม่วงกินมะม่วงค่ะ อันนี้เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวเก็บภาพกันอยู่เนาะ โอ้อะไรหลุดคะ